Z T V.
หนุ่มเอิร์ธ ปริชญ์พร้อมอยู่แล้วกับซีรีส์สุดพิเศษ ICON 8 รถยอดนิยมในใจคนไทย วันนี้จะมาอัปเดตรุ่นไหนนั้นตามเขาไปแซดกันเลยค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าคันนี้ครับ The All New นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง Generation ล่าสุดครับ ซึ่งเป็น Generation เก้าเก้าสอง นะครับ เป็นหนึ่งในไอคอนนะครับ ที่คนไทยของเราเนี่ยต้องเป็นรถในฝันแน่นอนครับสำหรับ Porsche เก้าหนึ่ง ตัวนี้ครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะครับ รถยนต์ของเขาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนดีไซน์เลยนะครับ แต่ว่าของ Porsche เนี่ยเป็นการ evolution แทนนะครับ ตั้งแต่ Generation แรกเนี่ยทุกคันก็ยังคงความเป็น silhouette เดิมอยู่นะครับ เป็นกระจังหน้าที่ต่ำแบบนี้ ไฟหน้าที่ยกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เป็น haunches ข้างหน้าด้านข้างเนี่ยที่ยกขึ้นมานะครับ ให้ไปดูเป็นรถสปอร์ตอย่างแท้จริงของ Porsche นะครับ แน่นอนว่าสูตรของ เก้าหนึ่ง เนี่ยยังคงจะต้องเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ เป็นรถขับหลังที่มีเครื่องวางด้านหลัง และด้านหน้าก็มีที่วางของ เปิดได้จากการลูบแบบนี้นะครับ แล้วก็พอเวลาเปิดขึ้นมา ก็จะมีที่เก็บของที่เดียวของ เก้าหนึ่ง เลยนะครับ อยู่ที่ใต้กระโปรงหน้าและสามารถเก็บของได้เยอะ silhouette ด้านข้างของรถเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น เก้าหนึ่ง จริงๆนะครับ ด้านหน้าที่ยกสูงขึ้นมา ขึ้นมาถึง roofline นี้นะครับ ลากยาวไปถึงด้านหลังเลย ตัวเริ่มต้นนะครับ เก้าหนึ่ง Carrera นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร Flat ซิก นะครับ Twin Turbo นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะครับ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ทำความเร็วศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน สี่จุดศูนย์ วิเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วมากๆแล้ว ถึงแม้มันจะเป็นรุ่นแค่เริ่มต้น ทำงานไปที่เกียร์ แปด Speed พี ดี เค ตัวใหม่มีใน เก้าหนึ่ง เท่านั้นนะครับ และขับเคลื่อนที่ล้อหลังนะครับ และตรงนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับของ เก้าหนึ่ง ที่จะต้องเป็นไฟท้ายเบอร์สามเนี่ยเป็นเลข สิบเอ็ด เวลาใครเบรกก็จะเห็นนะ แล้วก็คันนี้นะครับมีเจ้า Porsche Individual นะครับ ซึ่งเป็นไฟพิเศษนะจะทำให้ไฟเนี่ยไม่ได้เป็นสีแดงแล้วนะครับ จะเป็นไฟสีขาวนะครับแบบนี้ ซึ่งจะเห็นแค่ตอนวันเท่านั้นนะ ตอนกลางคืนก็ยังเป็นสีแดงอยู่เหมือนเดิมด้านในของ เก้าหนึ่ง ใน เจเนอเรชันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามีการดีไซน์ที่ทำมาได้ดูทันสมัยมากๆ แล้วก็ยังคงความเป็นอนาล็อกอยู่บางอย่างนะครับ อย่างเช่นเจ้ามาตรวัดตรงกลางเนี่ย มาตรวัดรอบนะครับ ยังเป็นอนาล็อกอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นจอหมดแล้วนะครับ จะเป็นจอแค่ด้านข้างเท่านั้นนะครับ ที่เป็นจอที่สามารถเปลี่ยนได้ดู map อะไรต่างๆ และพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย จี ที นะครับ ดีไซน์มาให้มันดูบางๆนะ ดูเท่ๆหน่อยๆ แล้วก็จอตรงกลางเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ ในคันนี้นะครับ เป็น model year ล่าสุดนะ จะเป็น Porsche Infotainment ตัวล่าสุดแล้วนะครับ ที่มีความทันสมัยมาก ตอนนี้นะครับเอิร์ธก็ขึ้นมาอยู่ในเจ้า Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้ว อย่างแรกที่รู้สึกได้ก็คือพวงมาลัยมันแม่นขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าก็คงต้องแข็งเลยนะครับ เพราะเป็นรถสปอร์ต สามารถเห็นรอบรถได้ง่ายนะ อย่างเช่นไอ้เจ้ากระดีดด้านข้างเนี่ยที่โผล่ขึ้นมาให้เห็นมุมรถด้านหน้านะครับ แล้วก็หลังรถเนี่ยกระจกข้างก็จะเห็นบั้นท้ายที่โผล่ออกมาของ เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วนะครับใครนะครับที่สนใจ The New Porsche เก้าหนึ่ง ตัวนี้นะครับ สามารถไปชมที่โชว์รูมของ Porsche ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้ววันนี้เราต้องขอบคุณ เอ เอ เอส จริงๆนะครับ ที่ให้เรามาขับเจ้า เก้าหนึ่ง ตัวนี้ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ